สวัสดีครับ อยู่กับช่าง Ad B&T นะครับ คลิปนี้นะครับ อยู่ที่อู่ช่างยุธ เช่นเคยฮะ ถ้าใครจำได้นะครับ ผมเคยลงคลิป ที่อู่นี้ไว้คันหนึ่งนะ ที่เป็นคัสซีสิบล้อแท่นเตี้ยครับ ที่ว่าแท่นเตี้ยเบรคแห้งนะ นี่นะครับคันนี้นะฮะ ตอนนี้กลายร่างมาเป็นสภาพนี้แล้ว โอ้โห สวยงามสุดไปเลย สิบล้อแท่นเตี้ยเบรคแห้งนะครับ กับล้อ สิบเก้าจุดห้า เบรคแห้งเต็มระบบครับ Full Air Brake System นะ กับข้อกระเทยครับ รถล่องนะ หล่อมากครับ โอ้โห เจ้าของนี่เอาหัวไป หุ้มคาร์บอนนะ ประตูแล้วก็ตรง กระจังหน้านะครับ เอาไปหุ้มคาร์บอนมา ก็ทำข้อกระเทย สีบรอนซ์กากเพชรนะครับ ก็ หล่อมากเลยเวลาทำเสร็จแล้วเนี่ย เพราะว่าทรงมันได้นะครับ เป็นหัวแคปด้วย โอเคนะฮะ ก็เดี๋ยว มาชมกันคร่าวๆก่อน ก็จะประมาณนี้ สวยงามเป็นจัดเต็มระบบเลย นี่ถ้าเกิดว่าวิ่งตอนกลางคืนนี่สวยแน่ครับ วิ่งตอนกลางคืนนะ เพราะว่าสีกากเพชรเนี่ย มันจะแบบค่อนข้างจะชอบแสงไฟนะ ค่อนข้างจะชอบแสงไฟเหมือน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 นู่นอ่ะ เหมือนสี ดำกากรุงนะครับ ยิ่งถ้าเกิดว่าเจอแสงไฟนะครับ แล้วมันคือแบบมันจะวิบวับมากอ่ะ นะ วิ่งกลางวันก็สวยครับกลางคืนก็สวย กลางวันนี่มันก็จะอ่าสวยเหมือนกัน เพราะว่าชุดเลดมันก็จะสะท้อนกับแสงแดด วิบวับวิบวับอะตาแทบแตกก็บอกเลย นะ นี่ดูหัวเก่งครับ หัวเก่งก็ มี ชิ้นส่วนที่เอาไปหุ้มคาร์บอนมา งานหุ้มคาร์บอนจาก Monza นะครับ โอ้โห นี่ฮะ เป็นไง มันสวยงามจริงๆทุกคน อันนี้เป็นหัวแคปนะครับ เป็นรถนอกจากญี่ปุ่น คัสซีนอกจากญี่ปุ่น เป็นเครื่อง เจ โอ แปด ซี เจ ศูนย์ แปด ซี นะครับ ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดา น่าจะเป็น หก สปีด เครื่องเขามาเร็วนะครับ ฝาโหนก เจ โอ แปด อี ถ้าเกิดว่าปั๊มสายนะ ปั๊มสายก็จะเป็น เจ โอ แปด ซี ฝาเรียบนะ ไม่มีโหนก ถ้าเป็นโหนกก็คือเป็นเครื่องคอม ยกเว้นถ้าอันไหนเป็นโหนก แต่ปั๊มสาย อันนั้นคือแปลงปั๊มนะ ลูกเกี่ยวชอบไปแปลงกัน แต่ว่า ซี ซี ของ แปด อี อะ ซี ซี เขาจะน้อยกว่านะ แปด อี นี่รู้สึกว่าจะประมาณเจ็ด เอ่อ ประมาณ ห่างกันอยู่นะ จำไม่ได้ว่ากี่ซี แต่ว่ามันมัน แปด อี อะ ซี ซี น้อยกว่า นี่ฮะ โอ้โห ข้างหน้าข้างหน้าก็เอาไปหุ้มคาร์บอนมานะ รถนอกก็เนี่ยสองใบปัดนะครับ ขวดซีรีส์ห้าร้อยเมกา พอสูตรจากช่างติ๊กเฮดเดอร์นะครับ ช่างติ๊กโพธาราม เอสองเผาเดียวเผาเดียว เผาขับก็จะภาระหนักหน่อย ยางก็จะหมดไวกว่าใครเพื่อนพอขับเนี่ยพอจักอะ มีล้อดิ้นมีล้อดิ้นหน่อย โอ้กลับหน้านะ ไฟท้ายนะครับก็จะเป็นไฟโตะไทยญี่ปุ่นนะ ไฟโตะคู่ละหมื่นกว่าบาท เนี่ยท่อเนี่ยลองเกิดว่าเป็นหม้อก๋วยเตี๋ยวลูกใหญ่นะออกกลางอะบอกเลยโคตรลั่นอะ เวลาวิ่งเสียงโคตรกังวานที่ผ่านเลย รู้หวานนะเสียงเพราะเสียงเพราะหกสูบคอมนะครับ หกสูบคอมมาเร็ว เสียงเหมือน วี เอ็น เลยเหมือนไปผันเลย นี่ คันเร่งไวดีไหม ไม่เท่าไหร่เดิมๆ เมื่อวานขับ
มั่วมั่วเขาเล็ก
อืมเมื่อวานขับไปทำท่อมาปะ
ใช่
เป็นไงบ้างวิ่งดีไหม ไม่เท่าไหร่
ไม่วิ่งเลย แปดสิบ
หรอตัด
เขาล็อกเขาเร่งไว้แค่นี้
เดี๋ยวต้องไปแมป
ประเทศเขาวิ่งแค่แปดสิบเอง
หรอ
เจ็ดร้อยเหมือนกัน
หรอ
แปดสิบเก้าสิบจะเกินเก้าสิบ
อ๋อไม่ใช่เราวิ่งด่วน อ๋อเน้นสวยนะครับ รถสวยแต่ไม่ใช่รถซิ่งเนาะ เสียงท่อได้หวานเจี๊ยบไปเสียงท่อนะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บ นี่นะของดีของดีหนองโพเลยครับ ของดีหนองโพอู่ช่างยุทธเนี่ย โอเค เริ่มพาชมอย่างเป็นทางการครับกับคันนี้นะฮะ Hino ซีรีส์นะครับหัวโฉมซีรีส์หรือว่าจะเรียกว่าเราว่าหัวโฉมเมกาก็ได้นะ สิบล้อหัวคาร์บอนนะฮะ สิบล้อหัวเก๋งนะหัวหัวหุ้มคาร์บอนหัวคาร์บอนนะสิบล้อหัวคาร์บอน นะครับก็คันนี้จะเป็นงานคาร์บอนจาก Monza นะ Monza Shop Thailand นะ สวยงามสวยงามครับแนวรถล่องนะ อู่ชยุทธเนี่ยก็สไตล์เขาจะประมาณนี้นะแต่ละอู่ก็สไตล์เขาจะไม่เหมือนกัน เป็นอู่ที่ทำบนล่องมาตั้งแต่ทีแรกนะ มากับสีบรอนซ์กากเพชรนะครับ สีบรอนซ์กากเพชร สีนี้นี่ไม่ใช่แบบว่าจะแบบอ่าเป็นสีสำเร็จนะต้องเป็นแบบสีที่ผสมเองนะ ผสมเอ่อแล้วก็ใช้เทคนิคการทำด้วย ทำยากไงนะสีเนี้ย แล้วก็ระบบช่วงล่างนะครับอย่างที่ผมได้พูดไปตั้งแต่ต้นคลิปคือคันนี้ จะเป็นสิบล้อแท่นเตี้ยเบรคแห้งนะครับแท่นเตี้ยเบรคแห้งเต็มระบบเลยซึ่งปกติเนี่ยที่เราเจอเนี่ยจะเป็นแท่นเตี้ย เบรกน้ำใช่ไหมล่ะครับปกติจะเป็นแท่นเตี้ยเบรกน้ำแต่ว่าคันนี้ก็จะเป็นเบรคแห้งหน้าหลังเลยนะครับเต็มระบบ หน้าหลังทุกเพลาเป็นเบรคแห้งหมดนะปลอดภัยแล้วครับเบรคแห้งฮะสายบรรทุกส่วนใหญ่ก็จะชอบกัน แล้วยิ่งได้ล้อแปดน็อตนะครับล้อแปดน็อตเนี่ยซึ่งตัวเนี้ยสิบล้อแท่นเตี้ยที่ต่อออกออกมาใหม่เนี่ยถ้าเกิดว่าเพิ่งจดทะเบียนนะเขาก็จะให้เป็น แปดน็อตหมดนะครับแล้วก็แรงม้ารู้สึกว่าประมาณสักสองร้อยสิบแรงม้าอัพนะถึงจะจดทะเบียนเป็นสิบล้อได้นะ ยางเดี๋ยวค่อยเอาแบบบนรถก่อนเดี๋ยวค่อยยางไว้ท้ายสุด งานคาร์บอนนะครับตรงกระจังหน้านะครับประมาณนี้ งานคาร์บอนจาก Monza Shop นะครับ ไฟเลี้ยวลมดำครับไฟเลี้ยวด้านไฟเลี้ยวด้านด้านหน้าลมดำ แล้วก็ไฟเลี้ยวตรงด้านข้างก็ลมดำเหมือนกันนะครับ ขากระจก กระจกไฟฟ้านะ แล้วก็ กระจกตัวนี้ข้างในก็จะสามารถปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะครับ สองหมาสามบาน ขากระจกสแตนเลสนะ แล้วก็กันสาด ประมาณนี้ครับครอบแคปนะบันไดข้าง หมวกนะครับ หมวกลู่ลมนะ นี่ฮะ เลี่ยมเลสด้วยนะ ตอนนี้นี่ห้าโมงครึ่งครับแสงกำลังได้เลย แดดแรงๆแต่ก็ดีครับแดดแรงเงี้ยรถสวยดีเพราะว่ายิ่งรถเงานะมันจะแบบ แสงแดดทำให้รถออกแบบ เงาๆเลย วิบวับอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นงานจากช่างเดย์นะเนี่ยนะ ครอบกองนะครับบนล่างเลย ครอบแคป อันนี้เนี่ยนี่แหละรถนอกแน่นอนกระจกมองข้างต้องแปะประตูข้างนี้ กระไดนะครับกระไดสองขั้น โอ้แอร์เย็นว่ะข้างในก็ โอ วี พี ด้วยเนาะ จากวันนั้นจนถึงวันนี้นี่โอ้โหมันช่างมาไกลซะจริงๆเลย มาไกลมากครับจาก ชิ้นส่วน ไม่ใช่สิจากตัวคัสซีรถนะครับ กระบะนะ นี่ฮะกระบะก็เป็นข้อกระเทยแผ่นข้างมีเนียมนะครับแล้วก็รั้วสแตนเลส แป๊บน้ำนะเป็นรั้วแป๊บน้ำสแตนเลส ด้านข้างนี้ก็เลี่ยมเลสลายหนัง นายหัวบอยมังกร ถังน้ำมันสแตนเลสนะครับลังเครื่องมือสแตนเลส นี่ฮะดู เอ่อกาบที่มัน สะท้อนแสงออกมานะเป็นลุ้งเลย ประกายออกเป็นลุ้งเลยนะครับ บางคนซุ้มล้อสแตนเลสนะ อ่านี่ครับแล้วก็ไฟท้ายก้อยโตด้านหลังนะ สี่ดวงนะฝั่งละสองดวง ก้อยโตจากญี่ปุ่นนะครับไฟท้ายญี่ปุ่น แล้วก็ทับทิมนะครับ ไม่เคยขัดจัดให้ตลอด เอกลักษณ์เลยเนี่ยถ้าเห็นโลโก้ถ้าเห็น ประโยคเนี้ย อู่นี้แน่นอนครับอู่ช่างยุทธเนี่ยสโลแกนเขาเลยเนี่ย ช่างใหญ่ให้มา หาช่างใหญ่ก่อนช่างใหญ่ไหนวะ ด้านขวานะครับด้านขวาประมาณนี้ อ๋อข้างหลังมีรังเครื่องมืออีกดีกว่าเฮ้ยแล้วฝั่งซ้ายมีไหมลืมดูฝั่งซ้ายไม่รู้ฝั่งซ้ายมีรังเครื่องมือหรือเปล่า อ๋อฝั่งซ้ายมีนะมีมีแต่ฝั่งขวา อ่ะช่างใหญ่ พี่คันนี้กระบะยังไงคันนี้สเปคกระบะ
คันนี้ยาวหกเมตรเจ็ด
หกไปเจ็ด สูงเหรอพี่
สูงสองเมตรที่
สูงสองเมตรยี่ ไอตัวแผงข้างนี่มันสเปครถใหญ่อะพี่ใช่ไหมอ๋อสเปครถใหญ่เลย
ต้องเป็นสิบล้อไงนี่มันเป็นสิบล้อแท่นเตี้ย
อืม
เราต้องแผงเราต้องเท่ากับล้อเลย
ก็คือใส่ได้ยี่สิบห้าตันเหมือนกัน
มีห้าตันเป็นนี้จัดอะ
อืม
แต่รถมันจะเบาไงเจ็ดตันกว่าอะ
หรอเจ็ดกว่าโห น้ำหนักเจ็ดตันกว่าตัวเปล่านะครับใส่เนื้อก็ คิดตัวเองว่าใส่ได้เท่าไหร่ เนื้อใส่ได้โขเลยเนี่ย นี่นะ แหนบหน้าครับแหนบหน้าแหนบหน้าก็ยังแอบเป็นแหนบนุ่มอยู่กันนะ แหนบนุ่มแหนบนุ่มขออนุญาตเรียกว่าแหนบนุ่มนะครับ <laughs> เพราะว่านุ่มจริงแหนบแบบเนี้ย มันไม่หนานะมันไม่เหมือนแหนบอ่าแหนบแผ่นเล็ก แต่ว่าเวลาเสริมมันหนางี้ไม่รู้ว่ามัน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 แบบมันจะแข็งหรือเปล่าเดี๋ยวต้องถามดังลืมถามปาดังเมื่อกี้ว่าแหนบเป็นไงมั่งข้างหน้า อ่ะ ขอขยี้คันเร่งนักรอบดิ เนี่ยเสียงหกสูบครับประมาณนี้ เสียงท่อสูตรช่างติ๊กเฮดเดอร์นะฮะอ๋อลืมลืมเหยียบเบรกมาเหยียบเบรกสักหน่อยว่าเสียงเป็นไงบ้าง อ่านี่นะ เบรกแห้งครับเบรกแห้ง อ่ะได้เวลามาดูช่วงล่างกันนะฮะระบบเบรกช่วงล่างก็ประมาณนี้ อ่า ล้อหน้านะครับล้อหน้าก็จะเป็นล้อมิเนียมนะครับล้อมิเนียมขนาด สิบเก้าจุดห้า นะครับไซส์ยางก็สองสี่ห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบเก้าจุดห้า นะครับแล้วก็ครอบด้วยดุมล้อจาก ช่างเดฝาครอบแบบเต็มนี้เลยรูปดาวนะ งานถังลมนะครับถังลมก็จากช่างเล็กบางแพเหมือนกัน ทอยเสียก็จากช่างติ๊กเฮดเดอร์ แพ้หลังนะครับแพ้หลังก็จะเป็นเหมือนกันนะฮะเป็นแต่ว่าแต่ว่าแพ้หลังเนี่ยก็จะเป็นล้อ ล้อชุบนะครับเป็นล้อเหล็กเอ่อเป็นเป็นกระทะเหล็กเป็นล้อเหล็กชุบนะสายยางก็เหมือนกับข้างหน้าเลยครับสองสี่ห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบเก้าจุดห้านะครับแปดน็อตแล้วก็มีครอบดุมรูปดาวจาก ช่างเดฝาครอบนะ ระบบขับเคลื่อนนะครับระบบขับเคลื่อนเดิมๆมาก็จะเป็นหกคูณสี่นะครับก็คือเป็น สองเพลาแต่ว่าตอนนี้ก็แปลงนะฮะแปลงก็เป็นหกคูณสองแปลงเป็น สิบล้อเพลาเดียวนะ มาดูข้างหลัง ก็ซึ่งตั้งแต่ที่เราได้พาดูไปรอบแรกนะครับ รอบแรกที่เราพาดูไปเนี่ยก็เห็นชัดมากเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยรถไม่มีกระบะอะไรเลยคือแบบ มีแค่หัวคัสซีแล้วก็ช่วงล่างแค่นี้เป็นหัวกระสือเลยอะนะประมาณนี้ ช่วงล่างนะครับช่วงล่างก็ อันนี้ก็ลืมแล้วว่าเขาต่อจากไหนมา แต่ว่าจากสวัสดีครับ แต่ว่าจากวันนั้นจนถึงวันนี้คือแบบมาโคตรไกลเลย มาไกลมากสวยมากหล่อมากนะครับ อู่นี้นี่โอ้โหสไตล์วัยรุ่นเลยนะ ถ้าเรื่องสไตล์การแต่งรถนี่ต้องอู่ช่างยุทธเลยเนี่ย อู่พี่นี่แต่งสุดที่สุดแล้วเนี่ย อู่พี่นี่เข้าใจแต่งสุดแล้ว แต่งแบบโอ้โหถูกใจวัยรุ่นมาก นะ
เก็บเก็บงานนิดหน่อยเดี๋ยวออกอะไรแล้ว
อ๋อ ลูกค้าวิ่งไหนพี่ลูกค้าวิ่งมะม่วง
ฮะ
ลูกค้าวิ่งเอาวิ่งไหนพี่
คนนี้เหรอ
ใช่ใช่
วิ่งทุกไปเหรอวิ่งผักวิ่งอะไรเนี่ย
เอาวิ่งผัก
ใช่
อืม
จะไปนู่นป่ะ เอากุ้งไม่จะไปอ่ะ
พี่ไปล่ะ
ไม่จะไป
อ๋อ
ไปดูแอลอันนั้นแหละ
เหรอพอดีผมไปสุพรรณด้วยประเด็นนะ
อ๋อจะไปสุพรรณ
ใช่รัดเวลารัดตัวเลยวันนี้
อ่า
ครับ
ไปให้ให้ด้วยแล้ว
ครับ เดี๋ยวไปถามพี่ต่อไปนานเปล่า ไปนานนะพี่ อ๋อ
มาดิมา ฝากเขาไหมฝากรถตั้ง
อ๋อ
ไปแป๊บเดียวอะ
โอเคพี่ โอเคประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวไปที่อู่ช่างกุ้งก่อน ภายในเดี๋ยวค่อยมาดูแป๊บหนึ่ง ไปกับพี่ยุทธก่อน อ๋อตัวแรงไปนะนี่นี่นั่งตัวแรงกันสตาร์ด้า ไปชมเอวกันนะครับเอวสวย โอ้โห
ขาดร้อนอ่ะ
อบแดดเลย โอ้โหเสียงโคตรเล้า ตัวแรงตัวแรง พี่โลโก้ไอ้ไอ้ใช่ไอ้สโลแกนไม่เคยขัดนี่ใช้มาประมาณกี่ปีพี่
ตั้งแต่เปิดอู่อ่ะ
ตั้งแต่เปิดอู่เลย
สองปีกว่า
อืมทีแรกก็ไม่มีอ่าเลเซอร์ไว้ตรงท้ายใช่ไหมเพิ่งมาใส่ตอนหลัง
ไม่มี ไม่ใหม่ยังไม่ใหม่ยังห้าหกเดือนแรกยังไม่มียังใช้กันชนรุ่นเก่าอยู่
อ๋อ
ยังใช้กันชนรุ่นบ้านดงบอนอยู่
อืม
มันจะมาเปลี่ยนเนี่ย
ก็เป็นงานเลเซอร์ใช่ไหม เลเซอร์ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่ อู่ช่างกุ้งนะครับเดี๋ยวตอนไปคลิปนึง อ่ะเสร็จธุระจากช่างกุ้งแล้วครับ มากลับมาดูภายในคันนี้ต่อ นะ แก๊ก โอ้โห นี่ฮะมาดูข้างบนกันนะครับ เช็ดตอนนี้ก่อน นี่ฮะมาดูข้างบนกันนะครับ นี่ภายใน วี พี นะฮะหุ้มหนังใหม่ ตรงนี้นี่ก็ หุ้มคาร์บอนไว้ด้วย แหม ผมอะไรก็หุ้มหนังหมดเลยครับ นี่นะขอบหน้าปงหน้าปัดนะนี่ก็คาร์บอน ตรงเสานี่ก็นี่คาร์บอนนะเนี่ย นี่ก็มือจับคาร์บอนนะครับ ฝั่งซ้ายเช่นกันฮะ สวงสวิตนะ ก็คาร์บอนเหมือนกัน คาร์บอน นี่ฮะ คอนโซลกลางนะ คาร์บอนหมดเลยนะครับ นี่ฮะแล้วก็กระจกปรับไฟฟ้าเหมือนกัน ภายในนี่จัดเต็มมากๆนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ คลิปพาชม สิบล้อแท่นเตี้ยนะครับ สิบล้อแท่นเตี้ยอู่ช่างยุธหนองโพคันนี้นี่ก็เป็นแท่นเตี้ยเต็มระบบนะถ้าใครอยากดูคลิปที่ว่าตั้งแต่เป็นคัสซีนะฮะก็ดูได้ตรงท้ายคลิปหรือว่าตรงตัวไอนี่เลยครับ กดเลยกดเลยกดชมเลยนะจะได้เห็นความแตกต่างว่ามันมาไกลขนาดไหนแล้วก็ได้เห็นช่วงล่างว่ามันแบบ เอ่อมันมายังไงแต่แรกนะครับก็เพื่อเป็นข้อมูลการตัดสินใจนะครับ เผื่อใครอยากทำ สิบล้อแท่นเตี้ยนะ เผื่อใครอยากแบบอยากปงอยากแปลงอย่างนี้นะซึ่งถ้าวันนี้นะครับกฎหมายออกมาใหม่นะก็ลองไปศึกษาข้อกฎหมายดูลองปรึกษาที่ขนส่งหรือว่าช่างที่ว่าทำรับทำนะครับว่าต้องทำอะไรยังไงงบเท่าไหร่นะครับ โอเคประมาณนี้ครับ แล้วเจอกันหน้าครับสวัสดีครับ